Hello it's me
One, two, three, four, five, six, seven, eight.
เอานะครับผมสวัสดีทุกคนด้วยในวันนี้ผมจะมารีวิว mod นะครับผมนั่นก็คือ mod Clash of Clans นะครับผมไม่พูดว่า Clash of Clans ก็คือไม่ได้ไปตีเมืองคนอื่นหรอกนะฮะดูจากปากมันก็รู้ว่าปากเหม็นแค่ไหน นะครับผมนะฮะซึ่ง mod Clash of Clans นั้นไม่สามารถตีเมืองคนอื่นได้นะครับแต่สามารถป้องกันเมืองเราได้จาก player ที่จะมาบุกเมืองเรานะครับผมนั่นก็คือเราจะมีพวกสิ่งต่างๆนะฮะที่อยู่ใน Clash of Clans เช่น Archer นะครับผม Archer ผมม่วงนี้ผมถ้าผมจำไม่ผิดมันเวลประมาณเวลสามขึ้นไปเวลสามมันก็เวลสี่นะครับผม Healer นะครับผมเป็นตัวที่ ไม่ไม่ทำไมหน้าแม่งแบบเหมือนแบบหน้า Healer นี่เหมือนประมาณแบบเวอร์แบบอะไรอะไม่เห็นเรื่องเลยเลยหน้าเหมือนฟลิกครับผมคุณถ้าเกิดดูดีๆหน้าแบบหน้าเขาจะเหมือนฟลิกมากครับไอ้ที่มันอยู่ใน อ่า Undertale นะฮะ นะครับผม Barbarian นะฮะก็จะเป็นหน้าแบบอ้าปากเหม็นนะฮะแบบปากกูเหม็นเห็นไหมแบบอ่า นะครับผมไปก็ Giant นะเป็นยักษ์ใหญ่นะครับผมเป็นยักษ์ที่แบบตัวใหญ่มากๆนะครับผมแต่แม่งเลือดแม่งมีแค่ยี่สิบนะทั้งที่เลือดใน อ่าในเกมแม่งมีแบบโคตรเยอะนะครับผมแต่เลือดแม่งก็พอๆกับ Barbarian เลยซึ่งผมเองก็ไม่รู้ว่าคนสร้าง mod เขาคิดอะไรอยู่นะครับ โอเคต่อไปเป็นกอบลินนะครับผมเป็นไอ ไอโง่โง่ทรงไอตัวทรงผม mohawk นะครับผมต่อไปจะเป็น Golem นะซึ่งตัวนี้ถ้าผมจะไม่ตัวนี้ซึ่งถ้าผมจะไม่ผิดนะมันพัฒนามาจากดำๆนะครับผมเป็นตัวที่ถือว่าโหดมากนะครับแต่เลือดมันก็ยี่สิบ คืออะไรวะคือ คือผมจะไม่ผิดเลือดในเกมมันเยอะโคตรๆเลยแบบแม่งเยอะมากๆครับผมแต่พอมันอยู่ใน Minecraft แม่งเลือดแค่ยี่สิบคืออะไรวะ หน้าต่อไปคือเป็น Hog Rider นะเป็นเจ้าไอ้ดำขี่หมูนะผมซึ่งแม่งค้อนแม่งลอยได้ฮะไอ้นี่แม่งถือค้อนเนี่ยแม่งเสือกลอยได้นะครับผมถือว่าสุดยอดไปเลยนะครับ ซึ่ง monster ในเกมนี้เราจะไม่ตี monster ด้วยกันนะครับผมเพราะว่ามันเป็นคือ monster นะอย่างเช่นผมจะเสก witch มา มันจะไม่ทำร้าย witch นะครับ เพราะว่ามันคือ monster ด้วยกันนะครับผมแต่ถ้าเกิดสมมุติผมไป เสกเจ้า เอ็น พี ซี มามันก็ไม่ทำร้ายเหมือนกันฮะ ผมขอบอกแล้วผมว่าเจ้านี่มันถือเป็นเป็นพวกใจดีกับใจดีกับม็อบนะฮะ อุ้ยไม่ทำร้ายเชี่ยอะไรวะเนี่ย ผมขอโทษผมพูดผมพูดผิดนะผมขอโทษ นะฮะก็คือมันจะทำร้าย เอ็น พี ซี นะครับผมแบบแม่งเอาปางตายแล้วแบบดูลุมดิลุมลุมดิแบบลุมแบบให้ผมเสียงมาเยอะนี่คือแม่งแบบลุมปึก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  ตายเลยนะฮะถือว่าอินดี้มาก นะครับผมซึ่ง mod นี้เนี่ยก็สามารถจะทำร้ายผู้เล่นได้เหมือนกันนะครับผมก็คือจะแบบว่าเราสามารถเอา mod มาทำพวก กำแพงอะไรพวกนี้ก็ได้นะครับผมแบบเอามาแบบเนี่ยเต็มไปด้วยเจ้าพวกนี้นะครับผมแล้วเราเราก็มีแบบ ที เอ็น ที แล้วระเบิดแล้วก็วิ่งมาระเบิดกำแพงแล้วก็วิ่งเข้ามาขโมยแบบโดของจากตรงกลางอะไรทำนองนี้นะผมแบบมันจะได้แบบดูเขาเรียกว่าอะไรดู เหมือนเป็นมินิเกมนะครับผมที่สามารถไปเล่นกับเพื่อนได้ ซึ่งผมก็จะลองชวนคนอื่นมาเล่นอยู่นะแบบรอบอะไรพวกนี้นะครับผม ซึ่งไอ้พวกนี้ถ้าเกิดถามว่าโหดไหม ผมต้องบอกว่าว่าถือว่าโหดพอสมควรเลยนะผมเดี๋ยวผมจะลอง อ่า เกทับไปผมจะลอง peaceful ด้วยกัน นะฮะนะผมผมจะค่อยๆแบบเสกทีละตัวมามาบวกเลยดีกว่านะฮะในตอนนี้ผมก็มีชุดเกราะเพชรอยู่ นะครับผม โอเคฮะ ตัวแรกที่ผมจะเสกเลยนะครับผมนั่นก็คืออ่าต้อง Barbarian ก่อนใช่ไหม Barbarian นะครับผม ซึ่ง Barbarian นั้นเวลามันตีเราแบบถ้าเกิดเรามีชุดเกราะเพชรมันก็ตีตีถือว่าตีแรงมากนะครับคือดูดิ แบบชุดเกราะเพชรเลือดลดแบบกระฉูดเลยนะฮะ ซึ่งเราก็จะตีมันลดเพียงแค่หนึ่งยกเว้นเราใช้ดาบนะครับแล้วก็ตีมันลดแรงกว่าเดิมนะครับผม นะฮะเมื่อเวลาเจ้าพวกม็อบพวกนี้ตายนะผมมันจะเป็นแสงแบบประมาณแบบออร่าสีขาวมานะฮะแล้วนอกนี้นะผมเนี่ยเวลาตายมันเป็นสีขาวนะแล้วก็ตายลงไปนะผมต่อไปจะเป็นอ่า Archer เลยนะตามแบบฉบับเลย Archer ความสามารถก็คือเวลามันยิงทำให้เราติดพิษด้วย นะครับผมซึ่งพิษนี้จะเป็นพิษ อ่าสองนะครับผม พิษระดับสองเป็นเวลาหนึ่งวินะครับในการยิงหนึ่งครั้งนะครับผมถือว่าเป็นตัวที่โหดร้ายพอสมควรเลยนะฮะฉะนั้นต้อง ระวังไว้ด้วยนะผมถ้าเกิดจะเอาไปเล่นพวกอะไรพวกนี้กับเพื่อนนะฮะ แค่ต่อไปจะเป็นอ่ากอบบินนะฮะ มันก็มันก็ตีติดพิษเหมือนกันอะเนาะ มันตีไม่ติดพิษโอเคผมพูดผิดขอโทษ นะแต่กอบบินนั้นมันจะตีแรง เพราะผมจะไม่มันก็ตีแรงพอๆกับไอ้เจ้า Barbarian เลยนะ แต่ก็ถือว่าตีแรงพอสมควรนะผมบอกว่าไอ้พวกนี้แบบมันโจมตีแบบโคตรโหดนะครับโอ้โหเมื่อกี้ฟันทีแบบแขนขาด นะฮะ โอ้โหถ้าเกิดผมไปโดนธนู เหมือนว่าผมไปโดนธนูไอ้เจ้า เนี่ย ธนู Archer ครับผมมาอยู่ใกล้ธนู Archer พวกผมจะทำการแบบจะมันจะมีพิษติดขึ้นมาเลยเนี่ยครับแบบผมมาอยู่ใกล้นะ เนี่ย นี่ครับผมผมอยู่ใกล้ธนู Archer ปุ๊บผมจะมีพิษติดมานะครับ ซึ่งอันตรายจริงนะครับผมต่อไปจะเป็น Giant นะฮะก็คือเป็นยักษ์ใหญ่ของเรานั่นเอง ซึ่งมันจะตีถือว่าตีพอๆกับ Barbarian เลยนะฮะเพียงแต่ว่ามันตัวใหญ่นะผมแล้วมันก็แบบว่าตีได้ตีได้ไม่ค่อยไกลนะตีได้รอบทิศนะครับผม ยักษ์ใหญ่ของเราก็ตายไปเรียบร้อยนะฮะต่อไปจะเป็น Golem ไอ้ Hog Rider ดีกว่านะผม Hog Rider นั้นความสามารถก็จะคือ มันก็จะมันก็ตีปกตินะ นะครับผม ว่าถ้าผมจำไม่ผิดมันจะไต่กำแพงได้หรือเปล่า Hog Rider นี่มันมันเป็นตัวขี่ปกติตัวขี่หมูมันจะไต่กำแพงได้นะผมแต่ผมรู้สึกว่านี่มันไอในนี้มันไม่น่าไต่กำแพงได้นะฮะเพราะว่ามันเป็น Minecraft มันไม่ใช่เกมปกติ นะผมนี่ก็เกะกะจังโว้ โว้ไปตายไป ตายไป ตายไป นะครับผม ต่อไปนะฮะตัวต่อไปที่ผมจะเอาออกมาคือจะเป็น Healer นะผมอันนี้เดี๋ยวผมค่อยเสกมาพร้อมกับ Barbarian ก็เลยแล้วกันนะฮะ นี่ก็ตายไปตายไปตายไป โอเค ต่อไปก็ time set day นะครับผม อ่าตัวต่อไปนะที่ผมจะออกมาก็คือ golem นะฮะซึ่ง golem ความสามารถก็คือมันจะตีได้ระยะไกลมากๆเลยนะเหมือนแบบแม่งใช้คิวอาร่านะผม มาแบบ golem ใช้คิวอาร่านะฮะซึ่งเราไม่สามารถที่จะเอาดาบไปตีกับมันได้นะครับผม โอ้ นะครับผมโอเคฮะซึ่งวิธีการฆ่า golem ก็ธนูยิงเหมือนเดิมนะครับผม ว่าเราเข้าใกล้มันไม่ได้เพราะมันมีคิวล่าอยู่นะฮะก็ฆ่ามันจนตายธนู นะครับผมโอเคครับต่อไปสิ่งที่ผมจะต่อตัวต่อไปก็คือจะเป็นเจ้าเกมของ game mode หนึ่ง game mode หนึ่งดิ นะครับสิ่งที่ผมจะตัวต่อไปก็คือเจ้า archer นะครับผมสมมติผมมี barbarian ใช่ไหมอยู่หลายตัวเลยผมตีแม่งทุกตัวเลยอะบาดเจ็บหมดนะครับผมเอา healer มาใช่ไหมครับ healer มันจะทำการ heal เจ้า barbarian นะฮะ อย่างเช่นผมต้องรอเวลานะเว้ย คือมันเรื่องมาก healer ดูหน้ามันก็รู้แล้วนะว่ามันเรื่องมากขนาดไหน คือมันมันจะไม่ฮิวง่ายๆนะผม มันต้องแบบมีการรอเวลาอะไรพวกนี้ด้วยนะครับแล้วมันจะค่อยๆฮิวนะฮะ คือร้อยวันพันปีมันจะฮิวทีนึงอะนะครับผม เนี่ยนี่ไงเห็นไหมเห็นไหมมันจะมีเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันจะมีมันจะมียาปลายพวก barbarian อยู่นี่ไงนี่ไง เห็นไหมครับ healer มันจะคอยแบบปายาพวก พวกพวกไอ้พวกพวกเพื่อนมันอยู่นะครับผม นั่นแหละคือ healer นะฮะคือจะคอยปายาให้เพื่อนมัน แรมนองนี้นะครับผม แม่ โอเค ฆ่าแบบผมฆ่าแบบเรียนให้เรียบร้อยกันแล้วก็ฆ่า healer เลย โอ้มันปายา speed เราด้วยไป healer รู้สึกว่ามันจะเป็นพวกเราด้วยนะฮะเพราะว่า มันจะคอยปายาให้เรา นะครับยาแต่ละอย่างนะครับผม healer เป็นถือว่าเป็นพวกตัวดีเป็นคนดีนะครับผมไม่ถือว่าเป็นคนร้ายครับเป็นพวกที่คอยสนับสนุนเราปายา speed ปายา strength นะครับผมเพราะฉะนั้นเราควรที่จะปกป้อง healer ไว้นะฮะส่วน barbarian ก็ฆ่าทิ้งฆ่าไปทิ้งฮะ ตัวสุดท้ายนะโอเคครับผม มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับก็คือจะเป็น mod ของ Clash of Clans นะครับผมและนี่ก็จะเป็น map Clash of Clans นะซึ่งหาโหลดได้ตาม Google ทั่วไปนะก็พิมพ์ไป ผมหวังว่าคงจะโหลดกันเป็นเนาะ นะครับผม ซึ่งโอเคครับสำหรับการรีวิว mod ในครั้งนี้ผมขอจบไปตรงนี้ผม see you again ครับ เจอกันครับ bye.